ครับผมสวัสดีครับสวัสดีในตอนคลิปนี้นะครับ กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่ง เราจะมาเช็คดูไฟกันครับ ไฟหน้า มันไม่ติดนะครับ แล้วก็ เช็คดูแล้วก็น่าจะสวิตช์ตัวนี้เสียด้วยนะครับ แล้วก็ขั้วขึ้นสนิมครับ ขั้วขึ้นสนิมทำให้ กราว มันไม่แตะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำ ก็เอากระดาษทรายนะครับ ขัด นะครับ แล้วก็บาร์ไฟตรงนี้มันก็เก่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด เราจะได้เช็คขั้วนะครับนี่ อันนี้ มอเตอร์ไซค์เขาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เก่ามานะครับ ก็ต้องดูแล บูรณะ ไปนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่า เจ้าของเดิมเขาทำยังไงมาบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาเช็คดูไฟกันครับว่า สวิตช์มันเสียหรือว่าขั้วไฟมันเสีย โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามในคลิปต่อไปครับผม